ท่าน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 โอ้โห
โอ้
ว้าว ที่นี่คือสันเขื่อนแก่งกระจานนะครับ
ในพิกัดบอก ยี่สิบเอ็ดกิโล ยี่สิบ นาทีครับ
อ่าเอาไปสนุก มันเดินมาบอกพี่กระพริบตารถให้ผมดูหน่อยสินึกว่ามีเรื่องแล้ว
เอาต้นขึ้นไปแล้ว
พวกแก๊งวีเทคแฮทไปให้เด็กวัยรุ่นแก่งกระจานหน่อยครับน้ำบอลมาแล้วน้ำบอลมาแล้ว <laughs> จิ๋วแม่งซ่าศาสตร์
เอาอีกแล้วครับน้ำบอล อีกแล้วครับ
ไปจัดให้จังๆว้าวว้าวซัดไปครับซัดไป
ไปนะครับ อาจารย์เขาขอได้เห็นป่ะเห็นป่ะ
อ่าวัยรุ่นนะขอวัยรุ่นเขาขอ
เบิ้ลใส่เลยข้าง
เหงาเลยเหงาเลยวัยรุ่น วัยรุ่นอุทานเย็ดแม่ อ้าวสวัสดีครับถึงแล้วโอ้โหเดินทางมาสนุกสนานมากนะขามาตอนนี้เราอยู่ที่ว้าวที่นี่คือสันเขื่อนแก่งกระจานนะครับ
โอ้
สวยมากๆสวยมากๆเมื่อมาถึงแล้วเราก็มาที่จุดชมวิวที่เป็นจุดสำคัญนี่ก็เริ่มทยอยมานี่พี่ต้นครับ
สวย ระวังรถ
พี่ต้นนรกานะฮะสวย ชอบคันนี้ชอบคันนี้ และ เอฟ เค ทู คันประจำของเราของน้องต้นหมูกระทะคุณเปิ้ลนะฮะ
อ่าฮะเดี๋ยว
มาถึงวัย
โอ้พอจอดเรียงงานสวยมาก
สวยนะวิวมันสวยนะ นี่ เฮ้ยเพิ่งมาถึงทำไมหน้าตาเหมือนแบบ
อ้าวทำไมชุดคนละชุดกับเมื่อกี้อ่ะ
ผ่านการอะไรมาหนักหนาสาหัสมากเลยอะอะไรวะเฮ้ย
เออ
เปลี่ยนชุดด้วยเหรอแม่
ว้า
สวยเนาะ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับถ้าใครมาเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานหรือว่าบริเวณแถวแก่งกระจานที่มีรีสอร์ทมากมายนะฮะ
อืม
นอกจากที่พักก็จะมีสันเขื่อนนะครับซึ่งเป็นจุดชมวิว นะฮะให้ทุกคนได้มาชมกันนะครับตรงนี้ถ่ายรูปสวยมาก
เออ
นี่เป็นน้ำจากเขื่อนหมดเลย นะฮะ
เอ้ยน้ำไม่สูงนะเนี่ยแสดงว่าฝั่งนี้น้ำไม่ท่วม
อ่าระวังรถระวังรถ ใช่แต่ด้วยความที่ว่าถนนมันไม่กว้างมากเวลาขับก็ต้องระวังแล้วก็สลับกันไปมานะฮะ
เออไปดูนี่สมาชิกเรามีใครบ้าง
อ่าคันนี้แกนซ่าตัวแรงขับมาจนนี่ครับไฟมุมฟิวหลุดไปแล้วนะครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
อ่าไฟมุมฟิวหลุดไปเลย
นี่หลุดหลุดทริปนี้เหรอ
น่าจะน่าจะหลุดนานแล้วนะฮะ
โอ้โห พ่อบ้านที่ดีเขาก็ต้องถ่ายรูปภรรยานะครับ
อ่าเป็นไงครับสุดยอดไหมฮะ
หลบแล้วเหรอหลบหลบ
คันนี้ที่เมื่อกี้ขับกันมาสวยนะสวยนะ คันนี้เป็น DC ไฟว์ Mugen นะฮะ
เออ
Minor Change แล้วนะครับสวยอ่ะรถหลังมา
อืม
คันนี้ DC ไฟว์ Type R เดิมๆสีน้ำเงินภายในน้ำเงินนะสวย clean หายาก
เออ
แดดกำลังดีเนี่ยวันนี้อากาศดี
เนี่ยแหละตัวดำเลย
สามประตูดำสวยนะเรียบ clean ดูดี ทรงนี้ทรงยอดนิยมเออและอีกหนึ่งกิจกรรมที่มาที่สันเขื่อนก็คือการล่องเรือเที่ยวเขื่อนด้วยนะครับสวยมาก
เออ
ถ้าใครมาก็มาล่องเรือเที่ยวได้เขาจะมีคุณลุงคุณป้าคอยบอกอยู่ว่าล่องเรือเท่าไหร่
โอ้คันนี้ก็สวย
DC ไฟว์ Mugen น้ำเงิน นะฮะ Mugen ทั้งล้อทั้ง part ครบชุดสวยมากเบาะ Mugen ด้วย คันนี้เป็นก่อน minor นี่ก็ก่อน minor นะฮะของ
เออ
น้องส้มและพี่กบคันนี้ก็เป็น Mugen เหมือนกันนะฮะ คันนี้สวยมาก DC ไฟว์ Mugen เจ เอส Racing ส่วนใหญ่จะเห็น DC ไฟว์ เป็น Mugen กับ part เดิมใช่ไหมแต่คันนี้เป็น เจ เอส Racing ของน้องโฟสงดงามมาก มันจะมีความต่างของ body part มันมากอะฝา เจ เอส เนี้ยเนี่ยของแท้นะเนียนๆ ดูฝาสวยปะ
อืม
ผ้า Kevlar สวยมากกันชนหน้ามันจะแบบดูแบบ อลังการอลังการหน่อย
ลึกๆเลยนะ
นี่ สวยมากอะ part ข้างๆก็ เจ เอส คันนี้ เจ เอส เลยอะ ตัวบอร์ดสังกัด ฮะทริปนี้ก็มีสมาชิกที่ขับ DC ไฟ แล้วก็เปลี่ยนใจนะฮะ ขายไปแล้วก็มาซื้อ เอฟ เค ทู กันอยู่หลายคนนะฮะ เมื่อกี้น้องต้นอันนี้ของเสี่ยโจ้ซิกเนเจอร์นะฮะ มาจากลพบุรีเลย สุดยอดมาก ตามหาเนื้อคู่มานานก็เจอแล้ว คันนี้ก็เดินเดิม clean clean นะฮะ ของ Type R คันนี้ก็จะมีพวกอ c เซสซอรี่ของ Modulo เพิ่มขึ้นมาเนี่ย พวกชิ้นแดงๆ อะไรเงี้ยนะ อ่า
อืม หมูแด
มีน้อยมีน้อยนะครับ
ง
รถน้องโฟกสวยนะ คันนี้ก็เป็นอีกคันที่ชอบนะ มี part ฟิลที่เป็น เอฟ ดี ทู Type R
เออสวย
ไม่เยอะเท่าไหร่ คันนี้ของน้องสันนี่ก็สวยนะฮะ
เออ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปขอถ่ายข้อมูลเพิ่มเติมน้องสันนี่นะฮะ
อ่า
รอดู และนี่ก็คือ อี เค เก้า นะครับ เหลือง คอนเซ็ปต์น่าจะเป็น Mugen เพราะว่าล้อ
ว้าว
Mugen นะ เบาะ Mugen
สวยอะ
พวง Mugen ครบ
มีคาน
สภาพนี้หายากนะฮะ
คานจริงจัง
น่าจะทำเต็มดูจากจอไมล์แล้ว คันนี้น่าทำเต็ม ของเสี่ยอู ม้าม้าเท่าไหร่น้องอูคันนี้
คันนี้มันเป็น เค ยี่สิบ นะพี่
ไม่หมายถึงขายเม็ดเท่าไหร่ หมายถึงขายเม็ดเท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้า
สามสิบบาท
อ๋อสามสิบบาทละ
ไม่ตาย
ไหนเรื่องเครื่องนี่ยังไงนะอูคันนี้เนี่ยทำ
คันนี้เป็นเป็น เค ยี่สิบพี่
ขออนุญาต
อ่า
แต่ว่าไส้เต็ม
เค ยี่สิบ ไส้เต็มแล้ว
ครับ
ไส้เต็มนี่คือยังไงบางบางคนไม่รู้
ก็มี ทำฝา
อ่าท่อนบนท่อนล่างนี่ทำหมดเลย
พวกวาล์วสปริงวาล์วแคมแล้วก็ท่อนล่างก็มีลูกลูก มีลูกมีก้านอะไรเงี้ยพี่ balance
อ๋อ แล้วขยายความจุไหม ดูห้องเครื่องได้ไหมพี่ขอดูได้ไหมคันนี้เคยเห็นภาพที่น้องอู๋ลงก็สวยมาก
ได้ครับพี่
ไหนๆมาแล้ว น้องอู๋อยู่ตรงนี้ด้วย ขอไปชมหน่อย ท่าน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 โอ้โห
ค่ะโว้
นอกจากแรงทำเต็มแล้วสวยด้วยนะครับ
โอ้ดูสะอาดคลีนตามาก
อืม
คือจะทำเครื่องทั้งทีมันต้องสวยมากอะ่ะ
ครับ
เฮ้ย อันนี้เท่ของ Honda Night อ่ะเท่มากฝา
ครับ
อ๋อเหรอ
ปิดน้ำมันเครื่อง ปั๊บทำสวยนะ
เออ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 สวย
นี่ที่เขาพูดกันสมัยนี้คือห้องเครื่องบลูทูธคืออย่างนี้ ไม่ค่อยมีสายสายอะไรละ ก็คือ
ครับ
อ่า
ห้องเครื่องโล่ง อ่า
เออดูโล่งเลยนะ
ทำอะไรไปบ้างนะพี่อู๋คันนี้
เอาตรงๆก็ทั้งตัวเหรอพี่ไม่มีอะไรที่เป็นของเดิมเลยมีแค่ข้ออย่างเดียวข้อไป
เหรอ
balance เนี่ยครับ
อือหือ
นอกนั้นก็ของซิ่งหมดเลย
ตอนนี้เค้นพละกำลังออกมาได้ประมาณกี่ม้า
สองร้อยหกสิบสองครับพี่
สองร้อยหกสิบสองกำลังดีเนาะขับยากไหมสองร้อยหกสิบสองแรงม้า
ไม่ยากนะครับพี่ขับสนุก
ยังเป็นสองพัน
แต่
ซีซี อยู่หรือเป็นยี่สิบสี่แล้ว
ใช่สองพันครับเครื่องสองพัน
สวยนะเนี่ย
ถ้ายี่สิบสี่ step นี้ต้องสามร้อยแล้วพี่
อืม เจ๋งนะ เป็นความรู้นะฮะ
ครับ
ชอบมากเลยคอยดีสกังตัวเนี้ย
อืม
มันก็จะมีสกังตัวเล็กนะ อันนี้คือตัว racing ใช่ไหม
ครับ ตัวเลส
เอาตัว race นะ
ตัวเลสเลยพี่ตัวตัวเลสเลย
แพงไหมคอยดี
ตอนนี้แพงครับ
เดิมๆมันมาเป็นสีเงินใช่ไหม
เป็นสีดำเป็นมีมีมีเงินกับดำพี่ถ้าดำก็อยู่ตอนนี้น่าจะตอนนี้ค่าเงินบาทมันมันอ่อนใช่ไหมประมาณสี่หมื่นห้าพี่
อ๋อ อืมอืม อืม
ไม่รวมตัวนี้นะอันนี้ซื้อต่างหากแยกอีก
อ่ะเป็นความรู้สมมติว่าน้องๆอยากสวยอย่างเดียว ซื้อคอยดีตัวนี้มากับเครื่อง เค ยี่สิบ เดิมๆใส่ได้ไหม
ใส่ได้ครับพี่แต่ว่ามันจะไม่ค่อยไม่มันใช่ไม่
เนาะไม่ work นะของเดิมก็ใช้กับของเดิมเนาะ
work มันไม่ตอบสนอง ดีอ่ะพี่
อย่างน้อยใส่กรองนี้ก็ต้องมี
ต้องทำหน่อย
หัวฉีดมีกล่องเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
อืมสวยมากเลยขอบคุณน้องอู๋มากนะฮะ
ครับ
จริงๆคันนี้เพิ่งตามมาถึงเมื่อไม่นานมานี้นะกับขบวนนี่คือจะไม่เห็นคันนี้
ครับ
อ่าอู๋ก็ตามมาทีหลัง
ครับ
นี่ทำไมรถมันเคลอะขนาดนี้เพราะว่าเราเจอฝนมาเสียดายมากเจอฝนแค่ช่วงเวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงเลยไม่งั้นได้ภาพสวยๆกันนี้ละ
ครับ ครับผม
อ่ะท้ายขบวนพอดีขอบคุณน้องอู๋มากครับแม่สุดยอดมากรถโคตรสวย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยวะ ขับกำลังดี ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ช่อง Nuying Young Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเหมือนเดิมนะครับขอบคุณสวัสดีครับ